ครับสวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีนี่ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีที่โทรมาสั่งโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีที่ไปเที่ยวค่ายที่รับนกเองที่มาเที่ยวดูนกที่มาชมมาเนี่ยมาชมกรงมาชมนกกลุ่มนกต่อนกฝึกนกหัดครับหลายๆนกเลยครับนี่ครับช่วงนี้มีครับนี่ มีทั้งนกต่อเก๋าๆที่เล่นได้เลยครับ ก็มีนกใหม่นกช้ำครับนี่ราคาไม่แพงครับนี่ครับ อันนี้เอานกมา เช็คให้ เอฟ ซี ได้แบ่งปันไปเล่นครับนี่ครับนี่ อันนี้ก็มาในตามต้นไม้ตามนี่ ต้นไม้ใหญ่ๆครับก็ตามหมู่บ้านครับเจอตรงไหนก็ตั้งตรงนั้นครับนี่ ดูบรรยากาศครับนี่ครับนี่ครับ นี่ ครับ แต่ก็ต่อไล่มามั่งแล้วครับก็ได้มาคนละ อันนี้สามตัวครับหนึ่งสอง สามครับมีนกนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่มีนกครับนี่ดินอยู่นี่ครับนี่ครับ ครับนี่ครับมีนกป่าตรงตัวหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตอนนี้นะนี่ วันนี้เดี๋ยวแนะนำทั้ง สองตัว นี่ตัวที่เรียกอยู่นี่เจ้า สุดยอดครับเจ้าสุดยอดนี่ครับมาแล้วเจ้าสุดยอดครับเจ้ายอดทองเลยครับ แล้วก็ นี่ตัวก็เป็นกุกห้อยครับนี่ครับ นี่ครับดูครับ นี่ นี่ขูนิ่มๆนุ่มๆนี่นี่นี่ขูอ่าง สองสามคำครับสองกุกตัวนี้นะครับ อันนี้ขูธรรมดาครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นริวเฟืองครับนี่นี่ นี่นี่ตัวนั้นเป็นสองกุกกุกห้อยครับบางทีก็หนึ่งบางทีก็สองนี่จวดจวดครับ นี่ไม่ต้องกลัวสายต่อครับนี่ ต่อก็ว่าต่อครับนี่ เก๋าก็ว่าเก๋าจวดจวดก็ว่าจวดจวดครับนี่ไม่ได้โม้ครับ โอ๊กไม่ได้โม้ครับ <laughs> นี่ครับผมนี่ครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีอยากได้อะไรก็โทรหาโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีจะได้จัดส่ง เดี๋ยวผมจะลองตั้งต้นนี้ดูเขียวๆเนี่ยครับ นกต่อกำลังห้าวครับเดี๋ยวดู การติดครับดูการเรียกดูเวลาการโยนครับนี่ชอบเอาไปเล่นก็ได้เลยครับคู่นี้นี่ราคาไม่แพงครับโทรสอบถามได้ครับ โทรสอบถามโทรคุยได้ครับ อยากได้ก็แบ่งครับ โอนจริงส่งจริงครับ สวัสดีครับ